สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมา ตัดต้นทุเรียนกันนะครับ ซึ่ง ต้นทุเรียนที่ผมจะตัดก็คือ ต้นทุเรียนพื้นเมือง ซึ่งผมได้ทำการ เอายอดพันธุ์ดี มาทำการเสียบข้างไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ติดแล้วนะครับ นี่นะครับ ยอดนี้นะครับ นี่นะครับ ยอดนี้จะเป็นพันธุ์ของหลินลับแลนะครับ พันธุ์หลินลับแลนะครับ ต้นหลักก็คือต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดต้นนี้กันนะครับ ปกติต้นนี้ระบบรากเขาจะไม่ค่อยดีนะครับ ระบบรากเขาจะไม่ค่อยดี เพราะว่า โตช้ามากนะครับ แล้วก็ต้นก็ โยก คลองแคงไปมานะครับ ซึ่งผม ได้ทำการปลูก อีกต้นไว้ข้างๆต้นนี้นะครับ อนาคต ผมจะเอาไว้ เสริมรากนะครับ เข้ากับต้น ที่ผมเสียบไว้นะครับ ก็คือ หลินลับแลนะครับ ต่อไปก็จะเสริม เข้ากับ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ ใช้ตัวนี้นะครับ มาเลี้ยง หาอาหารมาเลี้ยงยอดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้นที่ เราทำการเสียบนั้นระบบรากเขาไม่ค่อยดีนะครับ นี่นะครับต้นหลักของเขา เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดกันเลยนะครับ มีตัวนี้ตัวเดียวครับ เลื่อยมือนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ปกติผม จะตัดตรงนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่า ยอดพันธุ์ดีที่เราเสียบไปนี้ยังตั้งตัวได้ไม่แข็งแรงนะครับ ผมจะตัดสูงหน่อย เพื่อที่จะเอาไว้ผูก ลังไว้ไม่ให้ยอดพันธุ์ดีเวลาโดนลม ฉีกขาดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดเลยนะครับ เริ่มตัดเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัดไปเลย แต่อย่าพยายามอย่าไปไปให้โดนยอดที่เรา เสียบไว้นะครับ ตัดไปเลยครับ ตัดยังไงก็ได้ครับ ตัดให้ขาดครับ ตอนใกล้จะขาดต้องค่อยๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะเลยมาโดน ยอดพันธุ์ดีของเราครับ นี่นะครับ ขาดออกจากกันแล้ว นี่นะครับ หลังจากที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเหลือแต่ยอดพันธุ์ดีนะครับ ปกติจะต้องตัดต่ำกว่านี้นะครับ ตัดประมาณเหนือแผลขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ที่ผมตัดสูงก็เพื่อ เอาไว้ผูกเชือกนะครับ กันยอดนี้ โดนลมโยกนะครับ นี่นะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปต้นนี้ก็ จะหาอาหารมาเลี้ยงยอดนี้อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เป็นพันธุ์หลินลับแลนะครับ ถ้ายอดนี้ โตตั้งตัวได้แล้วก็จะตัดสั้นลงมานะครับ ตัดสั้นลงมาแล้วก็จะเอา ต้นนี้มาเสริมรากนะครับ หรือว่าเสริมขานะครับ เพื่อหาอาหารมาเลี้ยงต้นนี้นะครับ เพราะว่า รากของต้นนี้คือต้นหลักนะครับ รากของเขาระบบรากของเขาไม่ค่อยดีนะครับ ที่ผมทำการเสียบพร้อมๆกันต้นนี้จะ เจริญเติบโตช้าที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็ ฝากไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ